เตรียมฟิน KIMMON COPTER ในซีรีส์ That's My Candy นายแคนดี้ของฉัน กลับมาอีกครั้งกับบริษัท Star Thai Production บริษัทน้องใหม่ไฟแรง ร่วมจับมือกับแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง Vibie เป็นซีรีส์วายแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง That's My Candy นายแคนดี้ของฉัน ซึ่งได้นักแสดงสุดฮอตอย่าง KIMMON วรดมเข็มมนทา และ COPTER ภานุวัฒน์เกิดทองทวี ร่วมแสดงเรื่องนี้ โดยหนุ่ม KIMMON รับบทเป็นกายบุรุษพยาบาลหนุ่ม และเป็นแฟนกับจึ้งที่รับบทโดย COPTER หนุ่มนักศึกษาปีสี่สาขาภาพยนตร์ที่กำลังจะเรียนจบ ซึ่งความรักของทั้งคู่มีปัญหาเกิดจากเวลาไม่ตรงกัน โดยจึ้งเองก็หมกมุ่นอยู่กับการทำโปรเจกต์จบ ซึ่งพอเขามีเวลาว่าง ก็มักจะใช้เวลาไปกับการดูวีเจที่ตัวเองชื่นชอบไลฟ์ในมือถือ เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กาย ส่วนกายก็ต้องขึ้นเวรเช้า สาย บ่ายค่ำสลับไปมา จนไม่มีเวลาอยู่กับจึ้ง กระทั่งวันหนึ่งทั้งสองทะเลาะกัน เพราะกายผิดนัดสำคัญกับจึ้ง ทำให้จึ้งโกรธมากถึงขั้นขอเลิกกับกาย จึงทำให้กายที่ต้องพยายามหาทางง้อจึ้งให้ได้ แต่ง้อเท่าไหร่ จึ้งก็ไม่ใจอ่อนให้สักที ทำให้กายคิดวิธีที่จะชวนวีเจที่จึ้งชื่นชอบมาเซอร์ไพรส์ แต่การจะได้เจอวีเจที่จึ้งชื่นชอบนั้น กลับไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กายได้เจอกับคุณลุงปริศนาที่กายได้ช่วยชีวิตเอาไว้ จนคุณลุงปริศนาได้มอบแคนดี้วิเศษ จนทำให้เรื่องวุ่นวุ่นชวนให้ปวดหัวเกิดขึ้น กายจะง้อจึ้งสำเร็จไหม แล้วแคนดี้จะทำอะไรได้บ้าง ต้องติดตามต่อใน That's My Candy นายแคนดี้ของฉัน นำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอต KIMMON วโรดมเข็มมนทา ที่ comeback กลับมาเจอกับคู่จิ้นฟินกระจาย COPTER ภานุวัฒน์เกิดทองทวี ร่วมกับทัพนักแสดงคุณภาพ พักประพังกรสกุลทรง โต้งสุรวิทย์เรืองยศ เป๊ปนพสิทธิ์เที่ยงธรรม เอิร์ธชิสนุพงษ์เสกสิริ อัส นิติธรอัครโชติโสพล ช้างชัยพลเทียววิทยาการ โอภูวนายแสงวัน ก๊กปริญญาอังสนัน หลงชื่อลี วรากรวรุณเจริญธรรม โซ่วรวุฒิชูเมือง พันธิพานันนินสยาม เฟยดาริน พิทยาผล และพงศธรกันทะ ติดตามรับชม That's My Candy The Series เริ่มวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า นี้ เวลา ห้าทุ่ม ทางช่อง เก้า MCOTHD หมายเลข สามสิบ รับชมย้อนหลังได้ทาง WeTV มูมูชวนดูซีรีส์วายรับประกันความฮาได้เลย ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะลงต่อไปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ